ครับคันนี้พามาดู BMW 530e ครับ รถประจำตำแหน่งรถผู้บริหาร จากหน่วยงานนะครับเลขไมล์แท้ประมาณ 120,000 โลเท่านั้นเอง รถสภาพสวยๆรถปี 2018 ครับรถประจำตำแหน่ง สภาพสวยๆเลยนะรถมีรอยครูดมาด้านกันชนหน้าด้านซ้ายนะครับนิดหน่อย แต่ว่าออกใบเคลมให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอไปเคลมให้นะครับ ยางก็เป็นยางใหม่นะครับยางใหม่ยางสัปดาห์ที่23 29 ปี 2024 นะยางสัปดาห์ที่ 29 ปี 2024 ดูภายในกันครับภายในแผง ประตูนะครับบกหนังมาเรียบร้อยนะครับแผงคอนโซลใสๆสวยๆสะอาดสะอาด เงาๆฉ่ำๆเลยนะครับนะแผงคอนโซลลาย ออกเมทัลลิกนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ดูชายบันได scuff plate นะครับไม่มีรอยไม่มีตำหนิไม่มีรอย scratch รอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชุดแต่ง M Sport นะครับนะ รอบคันนะครับ ชายบันได4ชิ้นนะครับ ตัว e-drive ขับเคลื่อนด้วยระบบเบนซินไฟฟ้านะครับมีเบนซินด้วยมีไฟฟ้าด้วย ตัวชุดแต่งชายล่างชายบันได scuff plate นะ มือจับมีรอยนิดหน่อยนะมีรอยตรงมือจับนิดนึง ภาพสวยๆชายล่างบันไดล้อไม่มีเบียดไม่มีครูดนะ ยางใหม่ล้อแม็กไม่มีรอยถลอกนะ ฝาท้ายก็ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนท้ายมาครับเลขทะเบียนสวยๆเลย558เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดนะ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะดูให้แล้วเช็คให้แล้วนะ ภาพสวยๆเดิมๆอุปกรณ์ ชาร์จนะครับสายชาร์จ 530e ครับปี 2018นะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะ ก็เอาไปใช้งานได้อีกหลายปีครับ เป็นเบนซินไฟฟ้านะแบตก็เปลี่ยนแยกโมดูลได้นะครับเปลี่ยนแยกโมดูลได้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะถ้ากรณีต้องเปลี่ยนนะ ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ เบาะหนังสีส้มๆหน่อย หน้าจอเรือนไมล์นะ แผงมีกล้องมองหลังกล้องรอบคันครับ ดูชุดเกียร์หัวเกียร์ ไฟฟ้า เอามาให้ดูประกอบการตัดสินใจดูคร่าวๆครับ เดี๋ยววนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันครับ ดูห้องเครื่อง รถไม่มีแกะไม่มีชนมานะครับไม่มีถอดนะ หน้าเดิมท้ายเดิม ฝากระโปรงหน้าเดิม เดิมน็อตไม่มี รอยแกะรอยถอดใดๆทั้งสิ้นแก้มซ้ายแก้มขวาเดิม เยอรมันสไตล์ ให้ดูกัน ก็สภาพประมาณนี้ครับนะ ถ้าสนใจก็มาทดลองขับทดลองนั่งดูได้ครับ ไม่มีแกะ รถเดิมๆไม่มีชนมา ไม่มีจมน้ำนะครับรถประจำตำแหน่งรถผู้บริหาร เอามาให้ดูประกอบการตัดสินใจครับคร่าวๆดูไว้เป็นช้อยเป็นตัวเลือก เผื่อท่านใดหารถไปใช้งานนะ รถประจำตำแหน่งรถผู้บริหารรถ VIP มีหลายรุ่นหลายคันครับที่ทยอยเข้ามา ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับทดลองนั่งดูได้ครับรถจอดอยู่ที่บางนานะ สี่แยกบางนา BMW 530e ปี 2018 เบนซินไฟฟ้านะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคันนี้ คลิปนี้คันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับนะขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับไปแล้วครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ